ช่วงนี้ทำไมมันเงียบจังเลยเนี่ย <laughs> วันนี้โอ้ไม่มีใครมาเลย เช้านี้นะ นี่เงียบมีแต่เสียงนกนะฮะ มีหัวหน้าสอนตัดอยู่คนเดียว ฮะ ฮะ ของเยอะแยะเลยนะฮะช่วยมาช่วยระบายหน่อย นะช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วนะฮะเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วช่วงนี้ก็จะเงียบหน่อยแต่มีแต่คนโทรมาขาย นะฮะ คนโทรซื้อเงียบกิ๊บเลยนะ นี่รถเล็กรถใหญ่ มีนะครับรถเล็กรถใหญ่ มีทุกรุ่นทุกแบบนะฮะนี่ของแปลกๆนี่มินิ มินิก็มีนะฮะแท็กเตอร์ โคมัสุนะฮะรุ่นไหนไม่รู้นะรุ่นสามเปล่านะฮะนี่ รถใช้งานได้อยู่นะครับ นี่เทียบกับรถกระบะเห็นไหม เขาเรียกเล็กพริกขี้หนูนะฮะ ตัวนี้ รถส่วนมากจะ อยู่ข้างหลัง นะฮะอยู่ข้างหลัง นู่นอยู่ข้างหลังนู่นเลยครับ หน้าบ้านนะ รถบัสสิบสองเมตรก็พอมีให้ชมนะ มีหลากหลายคันอยู่ นี่อะไรฟอร์ด เรนเจอร์
พาแม่นบ่ที่ส่งมาให้เบิ่งนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดมากัน
เนี่ย ตรงนี้มันบ่นั่นไม่เห็นแต่ E แต่ตัวนี้
เออเออ
ตัวนี้สิเป็น C C เหรอมั้งนี่
ซี เอ ป่ะ
เนี่ย E หรือ A เด้อเนี่ย E
E ละ
มันมีจัก C
มี C
บ่มันมีจักอันนั้น
มี A บ้าง ซี เอซี
มันมีสาม
อี
อันนี้มันเป็น E อยู่แต่ว่ามันสิเป็นเลข C หรือเลขสามไปกับเบิ่งบ่ออก
เอาสี่กับสามมันก็ต่างกันอยู่เลยล่ะ
มันก็จะเป็น
มันบ่มีสาม A หรอกมีแต่สี่ A แหละ
เออพี่ว่ามันเป็นเลข C นี่ล่ะถ้าพี่เบิ่งบ่ผิดแล้วพี่ก็ว่าเลข
เออ
C อยู่เด้
เออกับไฟสายซ่องมึงเลยดิเอ็มเดี๋ยวเอ็มถ่ายนี่ก่อน
อือๆเอาไปใช้มันนะพ่อ
อ๋อนะฮะ นี่คันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว นะ ล้อก็ไปแล้วนนนนนน นะล้อ ไปเรียบร้อยแล้ว คันนี้ชุดทิฟฟี่นะครับชุดทิฟฟี่เนี่ยโอ้โหจอดรถสองสามเดือนยังยังอยู่ปกติเลย นะชุดทิฟฟี่ใครหาอยู่เดี๋ยวให้ดูก่อนชุดทิฟฟี่ชุดเล็กนะ แป้นด้วยมีแป้นมีตัวจามนะฮะจามปกตินะครับ นี่ฮะชุดทิฟฟี่ นะฮะแปดพันห้าครับครบชุดเลยมี ไปเดินตะแป๊บนะฮะมี มีอ่าตัวจามมีถังแล้วก็มีแป้นเหยียบนะฮะ รถใช้งานปกติเลย เนี่ย ฝั่งนี้ก็ เริ่มตัดแล้วครับ อันนั้นก็ตัดแล้ว เงียบครับช่วงนี้โอ้โหรถมาอยู่ข้างหลังเต็มเลยเนาะ ข้างหน้าไม่ค่อยมีจอดแต่ข้างหลังนี่เต็มเลยนะครับ อยากมีโดรนเด้นะมีโดรนเปิดขึ้นมานะ นี่ ถ่ายบรรยากาศเงียบเหงาครับช่วงนี้ มีแต่เสียงนกครับ โอ้ คน รถ ก็มาชมได้ครับอยู่ที่หนองแปน อำเภอ กำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็เดินมาชมได้ครับ นะเข้ามาดูเลาะได้ครับ หรือจะไป บาง ท่านบาง เอฟ ซี นะครับเพิ่งมาติดตามนะ มันมีสองร้านนะครับบางทีคนลูกค้าอาจจะมาเซอร์ไพรส์ผมนะ วิ่งไปห้วยพึ่ง <laughs> มีแต่รถเล็กนะวิ่งไปห้วยพึ่ง นะฮะ โดนเซอร์ไพรส์กลับเลยนะได้กลับมาหนองแปนเหมือนเดิมนะเพราะว่าอยู่หนองแปน ระยะทางมันอยู่ประมาณสาม แปดเออประมาณแปดสิบกิโลครับ เนี่ย มีรถให้เลือกชม หลากหลายนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินคิดว่าเท่าไหร่นี่ครับ นี่ นี่เล่มคันนี้นี่ ยังไม่ได้เลย นะฮะนัดแล้วมันนี่เล่มคือเจ้าของรถเนี่ยเขาฝากไว้กับ คนทำงานอยู่ที่ขนส่งหรือว่านายหน้าอยู่ขนส่งนี่แหละครับเขาให้ต่อทะเบียนทุกปีทุกปีนะผมก็เลยบอกว่าให้จอยแจ้งจอดไปเลยขอที่อยู่ไปแล้วก็ยังไม่ ติดต่อกลับเลยนะฮะนี่จะขาดสิ้นเดือนนี้แล้วนี่ ต้องแจ้งจอดก่อน สามสิบ มิถุนาหกเจ็ดนะครับเพราะว่ามันจะ มันจะได้เสียภาษีนะครับถ้าเราไปแจ้งจอดเราก็เสียแค่ถอนประกอบการสองร้อยบาทเท่านั้นเอง นะสิบล้อมีหลากหลายคันนะฮะนี่ มีหลายคันอยู่ นะฮะ นี่หรือว่าจะเป็นเทรลเลอร์เทรลเลอร์มีคันเดียวนี้แหละนะฮะ แต่ถ้ารถเพลาเดียวสิบล้อนี่หลายคันอยู่ หัวยาวอะไรหัวยาวมีเกือบทุกชิ้นส่วนนะครับ ลองมาดูเลือกชมได้นะ นี่รถเข้าใหม่ครับคันนี้ เป็นรถร่วมหมอรำคณะดังครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คันนี้เข้ามาใหม่ขับมานะ รถหลากหลายคัน นะฮะอยู่ข้างหน้าก็มี ข้างหน้าก็มี นั่นฝากระโปรง สวยๆเลย สีของหัวยาวนะ ถ้าแก้มนี่ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บไว้ให้ไหม นี่คัสซี คัสซีของไอ้สี่ล้อกลางนะฮะ มันมีหลายคนอยู่นะไปซื้อหกล้อนะฮะหกล้อไปใส่เป็นสี่ล้อกลางนะ มันจะใส่กันไม่ได้นะครับ มันใส่กันได้อยู่แต่ ต้องได้แปลงช่วงแหนบช่วงอะไรนะเพราะว่าพวกหกล้อมันจะแคบกว่าพวกรถอันนี้อีก นะทรงสแลกแหนบมันนะ มันจะแคบกว่าคัสซีมันจะแคบกว่าของหกล้อ นะของสี่ล้อก็จะกว้าง จะแปลงยากหน่อยนิดนึง เอ้าก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็พาเดินชม บรรยากาศนะฮะ บรรยากาศช่วงหน้าฝน ก็เงียบๆนะฮะวันนี้ขายของได้ เงินอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท ได้แต่ค่าแรงลูกน้องกับค่าไฟ นะฮะ เอา ใครสนใจอะไรชิ้นไหนก็ลองเข้ามาดูนะครับเดินดูชมได้นะครับมีตะขอ ตะขอก็มี นะฮะ มีหลากหลายรุ่นนะฮะ พวกเครื่องยนต์เครื่องยนต์นะ อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ออก สองสาม ตัวนะฮะเครื่อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ